เป็นไปตามคาดนางเอกดังทิ้งช่องเจ็ดอีกรายโบยบินเป็นอิสระแล้วไร้ผลงานผ่านหน้าจอทีวีให้แฟนๆได้ติดตามพักใหญ่แล้วสำหรับนางเอกสาวสวยวิกหมอชิตแม็กกี้อาภาแถมยังไร้เงาไปถ่ายปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนแฟนๆหลายคนลุ้นหนักมากอาจจะโบกมือลาอีกรายหรือเปล่าเพราะมีแววว่าทางค่ายดังรุมจีบอยู่เหมือนกันล่าสุดถือว่าเป็นครั้งแรกที่แม็กกี้ออกมายืนยันด้วยปากของตัวเองโดยเจ้าตัวได้ไปออกรายการคุยแซบโชว์ยืนยันว่าหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้วเรียบร้อยหลังทำงานร่วมกันนาน สิบ ปี ส่วนสาเหตุเพราะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกันทำให้ตอนนี้กำลังสนใจด้านธุรกิจค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษมีทั้งอสังหาธุรกิจทัวร์ธุรกิจออนไลน์ส่วนงานละครก็ยังรับอยู่ถามว่าน้อยใจช่องหรือไม่แม็กกี้ยืนยันว่าไม่น้อยใจด้านอรุณวิไลคุณพ่อของแม็กกี้ก็ได้เผยเพิ่มเติมว่าเรื่องสัญญาลูกสาวไม่ได้มาปรึกษาแต่อย่างใดส่วนใหญ่จะคุยกันแต่เรื่องบทบาทการแสดงมากกว่า